นี่ โอ้โหดูตัวปลาครับ โอ้โหไซส์ยังสวย โอ้ ขาวจั๊วขาวจั๊ว สวยงามครับผม โอ้โหตัวดีเลยตอนนี้ กดคันแรงเลยเมื่อกี้ สวยครับ กำลังจะตีคันนั้นพอดีคันนี้กิน วุ่นวายเลยทีเนี้ย ก็สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ครับก็วันนี้มาพบผมอีกเช่นเคยครับนะกอล์ฟครับผมก็ วันนี้ไม่ไปไหนไกลอีกเช่นเคยก็มาคลอง3แต่วันนี้ผมขึ้นมาโซนบนเลยนะผมขึ้นมาโซนซอย10ประมาณ 10/3 เลยครับก็ตรงนี้จะเป็นต้นไทร ใหญ่ๆเลย แล้วก็ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นต้นตะขบก็ตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่โล่งๆหน่อยแต่ประเด็นคือตอนนี้มันมีข่ายอยู่หน้าเบ็ดครับมันจะลงได้แค่ช่องเดียว ก็ผมลงเบ็ดไปแล้วก็ เดี๋ยวมาดูวิธีผสมเหยื่อกันครับก็เหยื่อ ที่ผมใช้ก็จะเป็นของ นี่ครับ นายศอีกเช่นเคยแล้วก็ตะกร้อจะเป็นตะกร้อจิ๋ว ตะกร้อตายตัวเบ็ด2ขอนะ นี่ ส่วนตัวเบ็ดผมใช้เบอร์1เลยก็ผม อาศัยว่าผมยกขึ้นเลย เหมือนคันข้างหลังปลาจะกิน ก็เดี๋ยวมาดูวิธีผสมเหยื่อกันครับผมก็เหยื่อ ผมเพิ่งผสมไปครึ่งถุงเมื่อกี้ไม่ถึงครึ่งหรอกหมดแล้วเดี๋ยวเหลือครึ่งถุงเดี๋ยวมาผสมกัน ก็สภาพน้ำนะน้ำถือว่าไหลดีอยู่วันนี้น้ำกำลังไหลเอื่อยๆไหลขึ้นไปข้างบนเอื่อยๆอยู่ เดี๋ยวมันลุ้นกันว่าวันนี้ เราขึ้นมาข้างบนเราจะได้ตัวไหม ปลากินครับคันนี้ ปิดกล้องปุ๊บกินเลย อยู่ไหม เหมือนจะไม่อยู่ นั่นไงผมว่าเลย ไอ้คันเมื่อกี้ปะ ได้ตัดปะ
ปลายไปโดนหน่อยขาด
เออมันไอ้นี่ ตอนที่เราดึงมาไอ้ตรงลูกหมุนมันอ่ะ วิ่ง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  อยู่ไหนแล้วล่ะ เฮ้ยคันนี้ก็กิน นี่กินสองคัน เนี่ยน้ำแมวเอาคันนี้คันนี้ วิ่งครับวิ่งครับโอ้โห โอ้ดี นู่นนู่นคันนู้นกิน เฮ้ยอย่าปล่อยปลานะวันเนี้ย แอบแอบ
กำลังเข้ากำลังเข้า
แอบแอบแอบ
โอ้หัวหมุนแล้วครับ
เอาคันนั้นก่อนเหี้ยเลย มันไหลเกิด โอ้ไม่อยู่สักคันวะเนี่ย เดี๋ยวคันนี้ก่อนวาง อยู่ไหมคันนี้ โอ้คันนี้ไม่อยู่เฮ้ย นี่ครับ โอ้กินสองคันได้ตัวเดียว คันนั้นวัดไม่ทันเมื่อกี้โอ้โหสิงเลย วัดไม่โดนนะแมว แต้มครับ โอ้โหแต้มสวยๆตอนนี้เล่นซะเหงื่อแตกแล้วตอนนี้ เฮ้ยทำไมเล็กวะ ไม่ได้ เบ็ดกำ เฮียลูกมันมาไงเนี่ย
เฮ้ยสวิง
เอากล้องไหม
ไปครับไปดูกันโอ้ย
เราไม่เอาคอนเทนต์เราไม่เอาคอนเทนต์
ไปตึงๆ ไปตึงๆ
เดี๋ยวออกมาให้ดูครับผม
นี่
โอ้โหอย่างอ้วน
ผ้าหมกผ้า
เฮ้ยอันนี้ผ้าเช็ดมือ เดี๋ยวนะ
อุ้ยปลากิน เจ็ดเข้โอ้เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
เอา ปลาผมก็กินเลย
โอ้เราไม่เอาคอนเทนต์นะครับวันนี้ เราเอาของจริง สูงจัด โอ้ไปไหนละ
ดึงคันพุ่งเลย
โอ้ย้อนแสงครับป่ากินคันริมครับ สวยงามครับทางนี้จะย้อนแสงหน่อยนะวันนี้ เดี๋ยวเอาร่มมากางให้กล้องก่อน ปลากินคันสองครับ โอ้ร้อนตอนนี้ ไม่ต้องโอ้ย หลุด สิ่งเลยวะ เก่าว่าจะไม่ให้สะบัดซะหน่อย โอ้ โห วิ่งกันวุ่นวายเลยตอนนี้ โอ้
แต้มครับผม
ดูยากแล้วดีนะ สูงยังไงเนี่ย ขอบคุณมาวิน ขันยาวดึงขันเลื่อนเลย กินขันพุ่งไปเลย โอ้หางแดง หางแดงแป๊ด ขอเข้าหมายเลยนะครับวันนี้ <laughs> ไปแล้วครับขันริมไปแล้วไปแล้วขันริมไป ทำไมเอาคันนั้น โอ้ไปไกลจังวะ หายพันคันนี้มาด้วย พันมาด้วยเลย โอ้โห โอ้พันยาว พันกันยับ พันกันยับเลยครับโอ้โหเอาปลาออกก่อนเฮ้ยลุกได้ปะนะ เดี๋ยว ล้างไว้ล้างไว้ล้างไว้กันล้างไว้กัน เดี๋ยวล้างไว้กัน ไม่รอด ไม่รอด นี่เหยื่อยังเต็มตะกร้ออยู่เลยครับ โอ้ย ตัวสวยเลย แอวไหม ขาวโบ๊ะ นี่ครับ กินพร้อมกันเลยเต็มปาก ว้า ร้อนมากครับวันนี้ก็วันนี้ผมขึ้นมาลองหมายใหม่นะโซนแถวซอย10ขึ้นมาทางนี้ปกติก็อยู่ซอย12ลงไปทางนู้นก็วันนี้เลยลองขึ้นมาทางซอย10ดูเขาบอกว่าโซนขึ้นมาทางบนเนี่ยปลามันจะตัวใหญ่ก็ตอนนี้ก็9 โมงแล้วครับตอนนี้เริ่มจะกิน บางๆนะกินห่างๆเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยน้ำมันเดินตอนนี้น้ำมันไม่เดินถือว่ากินบางๆกินห่างๆก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าน้ำเนี่ยจะกลับมาเดินอีกรอบตอนไหนก็เดี๋ยวมาดูสภาพหน้าหมาย นี่ครับโอ้โหแดดจัดจริงๆนี่ ก็ลงเบ็ดบาร์ฝั่งโน้นบางฝั่งนี้นี่ครับวันนี้มา ตี ดูเสื้อเขียวๆก่อนนี่ใครเนี่ย มากันนะแมวครับวันนี้นี่
ครับ
หลังจากไม่ได้ไป
FC นักกอล์ฟด้วยนะครับวันนี้ออกหมายคู่ครับวันนี้
วันนี้หลังจากไม่ได้ ออกด้วยกันนานแล้วเนี่ย
ไม่ได้ ใช่วันนี้มา
มีแต่สลับกันออก
โอเคเดี๋ยวไปติดตามผลงานกันครับ
นี่น้าแมวลงมานี่ครับผม ก็มันจะมีร่มต้นไทรนะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าร่มเนี่ยแดดมันส่องอยู่ตรงนี้ <laughs> ร่มมันอยู่ใต้ต้นไทรครับเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยว่าวันนี้ผลงานผมกับน้าแมวจะเป็นยังไง นี่ครับ ลุ้นกันอยู่ ก็หมวกไม่ได้ใส่ สวยดีวะ
ฮะ
เดี๋ยวดูก่อน
เอา
โอ้สวยเลย
โอ้มันบอก
กินไม่เต็มปากอ่ะ ไอ้ ดู ดูอาจารย์โจ้เราจะจัดการให้ดูไอ้
เกือบฉีก
เกือบไม่รอดเกือบไม่ได้
ปาก
ไปทางไหนกันแน่วะเนี่ย ตัดยังไงวะ อย่างนี้ อย่างนี้ โอ้ย ไอ้นี่ทรงยาวนะไม่ใช่ทรงอ้วน สงสัยจะหลอนนะเนี่ย
ย้อนครับ
ลูกเป็นปลาตะเพียนแต่ว่า
อุ้ยหัวทุยมาแล้วไม่ใช่ตะเพียนเร็ว
มันไม่ลอย
พอบ่ายมามันเริ่มเล็กลงเล็กลง บอกอีกแต้มครับโอ้ยปวดเอว เต็มเปี้ย มันตะเพียนเลยวะ
นินนี่แหละ
เฮ้ยนิน เอาให้อยู่นะเอาให้อยู่นะ โอ้ย
เจ้าของมัวแต่เชียร์แล้วนี่อ่ะหมายแต้มหนึ่งครับ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อย ก็ตอนนี้เที่ยงครึ่งครับเพราะว่า
เที่ยง 46แล้ว
เดี๋ยว ก็จะไปคืนนี้จะไปทำงานน้าแมวก็จะไปเข้าดึกต่อ ผมก็จะ เย็นนี้ผมมีธุระ จะไปซ่อมมอเตอร์ไซค์ <laughs> ก็เลยเดี๋ยวมาส่งงานกันครับว่าผมตกปลามาผมมาถึงนี่นะผมตกมาตั้งแต่6 โมง 6 โมงตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าๆปลามันมากินจัดเช้ามาหาสัก9 โมง 10 โมงพอหลังจากนั้นมามันจะเริ่มห่างตัวครับเพราะว่าน้ำมันไม่เดินตอนนี้น้ำนิ่งกิ๊บเลยเดี๋ยวมาดูผลงานของผมก่อน ว่าจะเป็นอย่างไร อะไรวะเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ย แป๊บนึง โอ้เอ็นน้ำแมวนี่หว่าเมื่อเช้านี้ นะ โอ้ย โอ้ นี่ นี่ครับ <laughs> เฮ้ย โบโป้เลย ก็สำหรับหมายนี้ถือว่าเป็นหมายใหม่เลยนะสำหรับผมที่ผมมาลองปกติผมตกอยู่โซนข้างล่าง12ลงไปนู่น12 13 14 15วันนี้มาลอง จุดนี้จะเป็นจุดก่อนที่จะถึง ซอย 10/3 นะครับก่อนที่จะถึงนะถ้ามาจากฝั่งคลองหลวง
อยู่ระหว่างสองซอยอ่ะ
มันอยู่ระหว่าง2ซอยระหว่างซอย 10/1 กับ 10/3 นี่แหละประมาณนี้แหละก็เดี๋ยววันนี้ผมก็คงต้องลาแล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปที่ไหนฝากติดตามผลงานด้วยนะครับแต่ สกิดไว้เลยว่าน่าจะไม่พ้นคลอง3 <laughs> ช่วงนี้กำลังฮอตนี่ครับผลงานของผมนี่ ดีเลยโอ้ยนี่อีก2ตัวนี้เนี่ยตึงจัด นี่ครับไปแล้วครับผม บ๊ายบาย
ถ่ายรูป